สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยนะครับ การตัดสินใจลาออกจากการเป็นนักข่าวอาวุโสในเครือเนชั่นของนายประวิตร โรจนพฤกษ์นั้น เพราะว่าถูกกดดันจากภายในองค์กรหลังจากที่เขาได้ถูกปล่อยตัวออกมาจากการจับกุมหรือว่าคุมขังเพื่อปรับทัศนคติรอบที่สองนะครับเป็นเวลาสามวัน เนื่องจากวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสื่อในประเทศไทยที่อยู่ในขั้นที่จะเรียกว่าวิกฤตหรือว่าเป็นปัญหามากที่สุดนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ต่างประเทศก็จับตามองและวิพากษ์วิจารณ์ด้วยเหมือนกันนะครับ นับจากนี้ไปนะครับนักข่าวอาวุโสท่านนี้จะดำเนินชีวิตอย่างไร คุยกับคุณประวิตร โรจนพฤกษ์ผ่านทางโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าถูกกดดันจากภายในองค์กรใช่ไหมฮะหรือมาจากเหตุผลสำคัญคืออะไรครับ
ที่เนี่ยทางผู้บริหารก็บอกว่าถ้าเกิดผมออกไปมันน่าจะ
Al Jazeera,
คงจะ สามารถช่วยแบ่งเบาไอ้แรงเสียดทานแรงกด
Broadcasting and
มหาศาลจากสารพัดฝ่ายที่เข้ามาตอนนี้
I reminded the international audience
อืม ครับ
ความเห็นต่างเกี่ยวกับจุดยืนผมอะไรต่างๆเนี่ย
that before
ครับ
General Prayut
ผมก็เลยตัดสินใจลาออกนะฮะเพื่อที่จะผ่อน
อือฮึ
two
แรงกดดัน
the
ทั้งจากข้างในและข้างนอก
and repeatedly told the public
ครับ
ตอน หนังสือพิมพ์ The Nation ครับ
there would be military takeover.
ครับ
เครือ The Nation ทั้งทั้งทั้งเครือครับ
แต่ว่าก่อนก่อนที่จะลาออกเนี่ยได้มีการคุยกับทางหมายถึงว่าคุณประวิตรเองได้คุยกับทางผู้บริหารหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในในสำนักข่าวไหมครับ
Was The next day,
ก็คือคุยกับ
the newly installed
ผู้บริหารคนนี้ครับเป็นคนแรกเลย
อ๋อคนเดียวเองเหรอฮะ
Order six,
ครับครับ ครับก็คือ
which was
อ๋อ
passed
ผมเข้าใจว่าทางกองบรรณาธิการและผู้บริหารระดับสูงสุดก็ได้ตัดสินใจแล้วให้ที่คนนี้เนี่ยคุยกับผมผู้บริหารคนนี้คุยกับผมครับ
อ๋อ ครับครับคือก็เท่ากับว่าเป็นการกดดันให้ลาออก
เขาขอให้ผมลาออกเพราะว่าเขาบอกว่าเนชั่นนะครับถูกกดดันสารพัดผมมองว่าผมเนี่ยเป็นลูกหม้อเนชั่นอยู่เนชั่นมา
เออ
ยี่สิบสาม ปี
Outside Bangkok
ถ้าช่วยอะไรได้ผมก็ ยินดี ผมก็เลยตัดสินใจลาออก
part of the junta Attitude Adjustment Program.
อ๋อครับครับ
save องค์กรผมก็ยินดีออกนะครับนั่นคือความรู้สึกที่แท้จริงผมครับ
ครับ อืม
Have to also agree
ครับ ทีนี้พอพอออกอย่างนี้แล้วรู้สึกไงฮะหมายถึงว่าทำมาตั้งยี่สิบกว่าปีใช่ไหมฮะ
in order to be here in
ฮะฮะ
อืม
ปรับตัวไม่ได้เลยครับกินข้าวไม่ค่อยลงนอนไม่ค่อยหลับครับบอกตามตรง
อืม ครับอืม
แต่ก็แต่ก็เริ่มมีบางองค์กรติดต่อมาบ้างแล้วว่าผมสนใจไป
อ๋อ
ทำ
One way the junta
เรื่องตรงนี้หรือเปล่าแต่ว่า
asserts its control.
นี่พูดนี่พูดตรงนี้คุณไม่เห็นหน้าผมผมว่ายังน้ำตาซึมแล้วผมผูกพันมากกับองค์กร
ครับ
เราอาจจะเห็นต่างกันมีสตาฟที่เห็นต่างกันเยอะแยะ มันมีหลายเรื่องที่ผมอาจจะไม่ได้เห็นด้วยกับเนชั่นแต่เอ่อลึกๆแล้วมันก็คือบ้านของผมนะครับ
เออฮะครับครับยี่สิบสามปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะไปอยู่ที่ไหนเลยใช่ไหมครับทั้งทั้งที่ว่าโดยศักยภาพของคุณประวิตรเองเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกได้ไม่ว่าจะเป็นสำนักข่าวภายในหรือต่างประเทศแต่ว่าไม่เคยคิดที่จะลาออกเลยเหรอฮะในยี่สิบสามปีที่ผ่านมา
And I always place.
The day after I was released,
เรียกว่าแทบจะไม่เคยคิดเลยก็น่าจะได้มันมีบาง
I
อืม
ครั้งเราอาจจะท้อมีปัญหาภายในหรืออะไร แต่เอาเรียกจริงๆก็คงไม่เคยคิดจริงๆครับเพราะว่า
อืมอืม
สุดท้ายเนี่ย
this is one of the
คนส่วนใหญ่อย่างน้อยในหนังสือพิมพ์
used
The Nation นะขอย้ำนะหนังสือพิมพ์ The Nation
To that idea
ผมได้รวมทีวีหรือวิทยุหรืออะไรเนี่ย
tweeting
ผมคิดว่าเขาก็เข้าใจผมและผมก็เข้าใจเขาพอสมควรเราไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกัน
อือฮึ ครับ
I politely
ก็รู้จักกันดีอยู่กันแบบพี่แบบน้องแบบเพื่อนนะครับ
tried to tweet,
อือฮึ
มันก็คืออยู่เนชั่นเนี่ยผมมีโอกาสเขียนเกี่ยวกับ การเมืองสังคมไทย
the Thai
อืม
นะครับในภาษาอังกฤษ
อืม
ถ้าเกิดยกตัวอย่างไปทำกับสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องไปวิ่งกันแค่หมาไล่เนื้อที่ตามอะไรก็ได้ที่ทาง
The hard part
ฝรั่งหรือต่างชาติเขา
many
สนใจเพราะนั้น
living
ครับครับ
authoritarian society.
ในขณะที่ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเขียนเรื่องเกี่ยวกับไทยได้อย่างค่อนข้างเต็มที่ค่อนข้างนะครับเต็มที่
เออ ครับครับ
แล้วเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถสื่อกับสังคมวงกว้างในต่างประเทศหรือในบรรดาชาวต่างชาติแล้วก็สถานทูตองค์กรนานาชาติในไทยได้ครับ
อืม ครับครับ
เอ่อถึงแม้ถึงแม้ตอนนี้ยังมีคนด่ากันไปด่ากันมาในโซเชียลมีเดียบอกอ่านไปหมดครับ
ครับ
ตอนนี้ก็โดนหมดทั้ง บริหารทั้งคนที่มากล่าวหาผมคือตอนนี้มันเป็นตะลุมบอน
อืม อืมครับ
นะฮะแล้วผมก็ไม่พยายามจะไป ต่อล้อต่อความกับใครก็ตามที่เขาต้องการให้ผมออกนะครับเพราะผมคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ผมสนใจเลยผมสนใจจริงผมมาอยู่ในสื่อผมคิดว่าอยากจะรับใช้สังคมเขียนข่าวเขียนข้อวิเคราะห์บท
ครับ
วิเคราะห์บททรรศนะเพื่อให้สังคมมันมีเสรีภาพมีประชาธิปไตยคุณภาพมากกว่านี้ครับ
อือฮึ ครับครับ
ผมไม่มานั่งเสียเวลากับสิ่งที่เรียกว่า Office Politics หรือการเมืองภายในออฟฟิศหรอกครับ
อืมครับเพื่อนร่วมอาชีพอย่างกรณีของคุณกนกเนี่ยมีผลอย่างสำคัญที่ทำให้คุณต้องถูกออกมาในครั้งนี้หรือถูกกดดันให้ต้องลาออกเป็นความจริงไหมครับ
ครับ เอ่อผมก็อาจจะได้แค่ประเมินนะครับว่าผมจะไปทราบยังไงว่า
อือฮึ อือฮึ
ก่อนที่ผู้บริหารรุ่นพี่ที่มาเสนอว่าผมควรจะลาออกเนี่ยให้ตัดสินใจเสนอให้ผมลาออกเนี่ยก่อนหน้านั้นมันมีปัจจัยอะไรบ้างแต่แน่นอนครับปัจจัยของคุณกนกก็คงจะเป็นปัจจัยที่สำคัญปัจจัยหนึ่งวันนี้หนังสือพิมพ์บางกอกเขาก็ลงเรื่องนี้
อือฮึ
เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
วิเคราะห์ลงไปแล้วก็อ้างถึงเหตุการณ์นี้
อืมวงสื่อเองที่มองเข้าไปในเครือเนชั่นเนี่ยก็มองว่าสุดท้ายเนี่ยเนชั่นก็เลือกกนกแทนที่จะเป็นเลือกประวิตรรู้สึกอย่างไรครับ
ผมเฉยๆนะครับเพราะว่าผมก็ตระหนักดีว่าเสียง ที่ออกมาทางแนวผมเนี่ย น่าจะเป็นคนส่วนน้อยในเครือเนชั่นครับ คือเขาจะเลือกอะไรก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะครับแต่ว่ามันก็น่าเสียดายเพราะว่าในความเห็นในความเห็นผมจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเลือกเลย
อืม ครับ อืม
หนังสือพิมพ์ที่มีคุณภาพสามารถมีพื้นที่สำหรับความเห็นที่หลากหลายได้สื่อที่มีคุณภาพ ควรจะเปิดกว้าง
อือฮึ
ยกตัวอย่างดูไทยรัฐนะครับไทยรัฐนี่มี ทั้งคอลัมน์ทั้งการ์ตูนที่มีมุมมองต่างขั้วทางการเมืองและอยู่ด้วยกันนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไทยรัฐเนี่ยเป็นที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย
อืมครับคุณประวิตรเองเนี่ยมีความรู้สึกไหมครับว่าอยู่ในเนชั่นที่ผ่านมาโดยเฉพาะในช่วงสิบปีสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยถูกมองจากภายในว่าเหมือนกับว่าเป็นอะไรล่ะเป็นส่วนเกินเป็นสิ่งแปลกปลอมในองค์กรเคยรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ
เอ่อ จะเรียกว่าแกะดำน่าจะดีกว่านะครับผมก็รู้สึกว่าเราเป็นแกะดำตัวหนึ่งอาจจะมีมากกว่าหนึ่งตัวก็ได้ต้องไปเช็คดูนะครับยังเหลืออยู่หรือเปล่า
อ่าฮะ ครับ <laughs> ครับอืม
เท่าที่ผมทราบน่าจะเหลืออยู่หลายตัวอยู่นะครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่เขาโลโปรไฟล์กันนะครับ
อ๋อครับ
แต่ผมไม่ได้มองเป็นปัญหาคือผมไม่คิดว่าเราต้องไปอยู่ในองค์กรที่ทุกคนคิดเหมือนกันหรือคนส่วนใหญ่คิดเหมือนกัน
อืมอืม
แต่ว่าถ้าคนอื่นมองเป็นปัญหาอันนั้นก็เป็นปัญหาของคนอื่นนะในส่วนตัวผมไม่เคยคิดกันเลยและผมเคารพความเห็นต่าง
อือฮึ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นขั้วไหนความเห็น สนับสนุนรัฐรัฐประหารหรืออะไรก็ตามแต่เราอยู่กันได้ตราบใดที่ในส่วนของงานเราไม่ก้าวก่ายกันเราให้พื้นที่แสดงความเห็น
Freedom Article forty-four of the Junta's
ที่หลากหลาย
บาทของคุณกนกในเนชั่นนี้มีมากแค่ไหนครับ
proposed all the legislative, executive,
จริงๆผมไม่ทราบเท่าไหร่เลยนะครับ
judicial
อือฮึ
เพราะว่าอย่างที่ทราบคุณกนก ทำทีวีแล้วผมทำ
There is a caption
อืม
หนังสือพิมพ์
more than five people assemble
โดยส่วนตัวที่เราไม่เคยคุยกันด้วยซ้ำไป
express their support
ครับ
แล้วผมไม่เคยไปเกลียดชังหรือไปสนใจแกนะครับ
regarding
อือฮึอืม
ผมก็เข้าใจว่าทำไมแกออกมาเพราะว่าอุดมการณ์ของแกที่มันออกไปทางนั้นนะครับแต่ส่วนตัวเราไม่มีเรื่องไม่รู้จักไม่เคย
อืม
คุยกันเลยครับ
Exercising his power
และอยู่กันคนละชั้น
อืม
Article forty-four of the junta-sponsored provisional
ด้วยเพราะฉะนั้น ก็ ถ้าเดินผ่านก็เห็นได้อาจจะนึกได้ว่าเขามีคุณกนกก็แค่ นั้นเองครับ
means Prayut
อืม
แค่อาการที่น่า
he himself
ถ้าแบบพูดสั้นที่สุดเพราะผมไม่อยากจะมานั่งโต้เถียงก็คือมันเป็นอาการของ
has become law. Prayut also appointed a
คนในสังคมที่สามารถอยู่ร่วมกับความเห็นต่างได้มันเป็นปัญหามากในสังคมไทย
อืม
Law and
นี้
ครับ
Order
คือถ้าคนเห็น
ครับ
maintaining
ต่างทางการเมืองเนี่ยคุณจะต้องเป็น
to ensure that his junta shall
คนเป็นศัตรู ผมเนี่ย ปัญหาสังคมที่เป็นปัญหาใหญ่ทางการเมืองและสังคมไทยตอนนี้คือคนเรา
order public
ต่างทางการเมืองเป็นศัตรูด้วยความเกลียดชังอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ไม่ได้แค่ในวงการสื่อแต่ว่า
ครับ อือฮึ
These practices are in line with one of the key
มันเป็นแทบ ทุกวงการเลยครับ
อืมครับสมาคมเองโดยเฉพาะกรรมการด้านจริยธรรมของสื่อคุณจักริดเพิ่มพูนเนี่ยนะครับก็บอกว่า
programs aimed written by
จริงๆเขาก็มองว่าการการที่คุณประวิตรเองใช้เสรีภาพเนี่ยก็สามารถใช้ได้แต่ว่าเสรีภาพของคุณประวิตรที่ใช้ในการวิพากษ์วิจารณ์หรือการตั้งคำถามหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยเนี่ยเป็นการใช้เสรีภาพที่ไม่มีความรับผิดชอบ
fight
อธิบายเรื่องนี้อย่างไรครับ
นั่นก็เป็นมุมมองของคุณจักริดใช่ไหมครับ
ครับ
คำอธิบายของผมก็คือผมไม่เคยเรียกร้องสนับสนุนให้มีใครเกลียดชัง
These are in line, as I said,
ฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองหรือสถาบันหรืออะไรเลย
with the song is played
สิ่งที่ผมต้องการเห็นก็คือ การปฏิรูป
on most radio and television stations
กฎหมายหมิ่น พระบรมเดชานุภาพซึ่งตอนนี้ก็
every day, several
อืม
ต้องวางไว้ก่อนนะครับถ้าทางคสช.ก็ขอให้ผมไม่ต้องมานั่งพูดอะไรมากเรื่องนี้แต่ว่าพูดตรงๆเลยก็คือว่าผม
อ๋อ
Then,
เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ เหมือนกับว่าการที่เราต้องการแค่ให้กฎหมายนี้เนี่ยมีลดโทษมีโทษที่น้อยลงให้มันมีดูแล้วเป็นเหตุเป็นผลเมื่อเทียบกับนานาอารยประเทศแล้วก็สโคปของการฟ้องว่ามันฟ้องโดยใครได้บ้างสามารถฟ้องโดยผู้ใดได้บ้างแล้วเขียนให้ชัดเจนว่าความผิดจริงๆเนี่ยจะตีความอย่าให้มันดิ้นไปกว้างจนครอบจักรวาลสิ่งเหล่านี้เนี่ยเราอยากจะเห็น
if you're not tired of him, there is Prayut Friday, Friday evening
นั่นไม่ได้หมายความว่าผมเกลียดสถาบันกษัตริย์นะครับ
อืม อืม
เช่นเดียวกันเหมือนกับการที่บอกว่า ผมเนี่ยซึ่งผมก็มีจุดยืนนะครับบอกว่าผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับโทษประหารชีวิตการที่ผมไม่เห็นโทษ ด้วยกับโทษประหารชีวิตมันสะท้อนความเชื่อของผมว่าและอีกหลายคนที่เห็นด้วยกับผมเนี่ยว่าชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าแล้วมนุษย์แม้ว่าอาชญากรจะเลวร้ายแค่ไหนเนี่ยก็สมควรจะได้รับการ มีโอกาสแก้ตัวได้เพราะฉะนั้นการติดคุกเนี่ย น่าจะ เอ่อเอ่ออย่างยาวนานเนี่ยน่าจะเป็นการทำโทษอย่างสะสมแต่การที่เราต่อต้านโทษประหารชีวิตหรือเห็นด้วยกับโทษประหารชีวิตไม่ได้หมายความว่าเราอยากเราเอื้อหรือเราจะเห็นให้มันเกิดอาชญากรรมนะครับ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยสื่อมวลชนในการทำหน้าที่เนี่ยเราควรจะรับผิดชอบกับอะไรยังไงฮะกรอบกรอบหรือความหมายของคำว่ารับผิดชอบเนี่ยมันมันคือรับผิดชอบใครรับผิดชอบอะไรยังไงในความหมายของคุณประวิตรครับ
ครับคือความรับผิดชอบของสื่อเนี่ยนะฮะและกรอบมันอยู่ตรงไหนเนี่ยผมคิดว่าในแต่ละสังคมเนี่ยไม่เหมือนกันมันเป็นสิ่งที่มีพลวัตหรือไดนามิกเราจะต้องหากติการ่วมกันที่พอใจได้แต่ความจริงที่ว่าคนจำนวนหนึ่งที่อยากจะพูดถึง เรื่องสถาบันจะต้องหนีไปต่างประเทศแล้วก็ไปพูดอะไรที่อาจจะจริงบ้างเท็จบ้างก็ตามแต่เนี่ยแสดงให้เห็นว่าเสรีภาพ
On all television stations.
ในการพูดเรื่องเกี่ยวกับ
If you still have the appetite,
สถาบันเนี่ยยังมีจำกัดมากในสังคมไทยครับ
อืม อืมอืมครับมีการตั้งคำถามกับองค์กรด้วยเหมือนกันนะครับว่าถ้าหากว่าสื่อมวลชนคนไหนที่มีเสรีภาพใช้เสรีภาพเกินขอบเขตหรือว่าเกินความรับผิดชอบหรือว่าไม่อยู่บนความรับผิดชอบเนี่ย
featuring Prayut government Asset
องค์กรสื่อก็ไม่ควรที่จะมาออกมาปกป้องอันนี้ก็เป็นความคิดหนึ่งเหมือนกัน
see the future mandate in the next election.
รู้สึกยังไงครับ
ผมก็เคารพ ความคิดเห็นนั้นครับไม่มีปัญหาเลยครับเพราะผม
They also promised
อือฮึ
ผมพูดบอกตามตรงนะผมขอบคุณสมาคมนักข่าวหรือ
promise.
เครือบรรณาธิการเดอะเนชั่นที่ออกมาเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวผมตอนที่ถูก
Defying and resisting the military regime have by now given up
คุม ขัง ในรอบที่สองนี้นะครับ
upon the idea
ครับ
แต่ผมไม่เคยไปเรียกร้อง ให้ใครออกมานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นมุมมองเขาเขามีสิทธิ์ที่จะมี
they could ever be ousted
มุมมอง
junta
แบบนั้นนะครับซึ่ง
anytime
อืม
แน่นอนมันเป็นมุมมองที่ต่างจากผมผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยยังมีเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ย
and sacrifice
อย่างจำกัดไปครับในความเห็นผม
อืมครับครับ
the price
ข้อเขียนหรือว่าบทวิจารณ์ของคุณประวิตรเองเนี่ยก็ถูกมองนะครับ จากทั้งคสช.จาก
facing military court,
กลุ่มสื่อบางกลุ่มบางคนนะฮะว่าเป็นการยุยงปลุกปั่นทำให้เกิดความเกลียดชัง
exile as
คิดอย่างไรครับข้อเท็จจริงในประเด็นนี้
to Europe. Make no mistake,
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
I have no personal hatred
เมื่อเร็วๆนี้ไม่นานที่ผมก็โพสต์ในเฟซบุ๊กว่าให้
for his
คนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐประหารเนี่ยหยุดที่จะเรียกพลเอกประยุทธ์ด้วยการใช้คำว่าตาเหล่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
อือฮึ ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนผมคิดว่านี่มันคือสิ่งที่มันใกล้ สิ่งที่เรียกว่า hate speech คือถ้าเราไม่เห็นด้วยกับคอสอชอหรือไม่เห็นด้วยกับใครก็ตามแต่เราควรจะใช้เหตุผลไม่ใช่ความเกลียดชัง ไม่เคยเรียกร้องให้ใครมีความเกลียดชังต่อฝ่ายตรงข้ามและทุกวันนี้ผมก็มองคอสอช ด้วยความไม่เกลียดชังนะครับผมก็เข้าใจตอนที่เข้าไปก็บอกทหารบรรดานายพลนายพันว่ามันเป็นเรื่องของความเห็นต่างมันไม่ใช่เรื่องความเกลียดชังส่วนตัวนะครับ
อือฮึ อือฮึ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใครสรุปเช่นนี้เนี่ยถ้าเขามายกตัวอย่างมาให้ชัดเนี่ยผมก็คงต้องตอบว่านั่นคือการใส่ร้ายผมชัดเจนครับ
อืม ครับครับมันเป็นภาวะที่ยากลำบากแค่ไหนวิกฤตแค่ไหนในในในฐานะที่ทำหน้าที่นี้อยู่ในประเทศไทยครับ
คือมันไม่ยากลำบากเลยถ้าคุณเป็นสื่อที่เห็นด้วยกับคสช.
อืม
คุณก็มีเสรีภาพเต็มที่ที่จะเชียร์คสช.แต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยถ้าคุณคิดว่ารัฐประหารแล้วก็การอยู่ภายใต้ทหารเนี่ยเป็นสภาพที่ไม่ปกติคุณอยากจะแสดงออกเนี่ยมันก็ไม่ง่ายเลยก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะถ้าคุณแหลมออกไปเขาก็จะพยายามจำกัดพูดตรงๆนะครับรอบที่สองที่เขาเอาเข้าไปขังสองคืนสามวันเนี่ยนะครับ
ครับ
ทางทหารคุยกับผมเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องการแสดงออกผ่าน Twitter มากเป็นพิเศษเขามองว่าจะเป็นเวทีที่เขาควบคุมไม่ได้เขาไม่สามารถควบคุมได้แล้วมันมีการแพร่กระจายไปอย่างกว้างขวางรวดเร็วเหมือนสิ่งที่เรียกว่าเป็นไวรัลมากอย่างยิ่ง
อืม ครับ
ไอ้นั่นคือสิ่งที่คสช.ห่วงนะครับ
อือฮึ
ผมคิดว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันกำลังเปลี่ยน landscape หรือภูมิทัศน์ของการสื่อสารของประชาชนในโลก
อือฮึ
รวมทั้งประเทศไทยครับ
อืม ครับ
เราต้องยอมรับก่อนว่า
That citizenship
ตอนนี้ก็คือคสช.ก็ยึดอำนาจไว้ได้เบ็ดเสร็จ
ครับ
แล้วแต่ปัญหาก็คือเวลาสื่อเนี่ยรายงานข่าวเหมือนกับว่าการอยู่ในสภาพการอยู่ในสภาพที่อยู่ใต้เผด็จการทหารนี่เป็นเรื่องปกติมันเป็นปัญหา
ครับ
มันถ้าเกิดการเคยชินว่าในอนาคตถ้ามีรัฐประหารมันก็เป็นเรื่องที่รับได้นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ยหลังจากเกิดรัฐประหารผมก็ไม่ทวีตการรายงานผมเป็นเหมือนกับการเมืองโดยปกติหรือสิ่งที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม
politics as normal
ครับ
ครับผมตระหนักดีว่านี่มันเราไม่ได้อยู่ในสภาพปกติ
อือฮึ
แต่การที่สื่อจำนวนหนึ่งเนี่ยพยายามเสนอหรือรายงานข่าวเหมือนกับเราอยู่ในสภาพการเมืองที่ปกติเนี่ยมันจะทำให้สังคมเนี่ยยินยอมแล้วก็ยอมรับสภาพอย่างนี้แล้วมันไม่เป็นผลดีต่อในอนาคตเพราะมันอาจจะเอื้อให้เกิดรัฐประหารขึ้นอีกซ้ำซากในอนาคตครับ
อืม อืมอืม ครับ ผู้นำประเทศมีการข่มขู่คุกคามหรือว่าตำหนิเหยียดหยามสื่อในประเทศไทยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย สื่อเองเขาไม่รู้สึกรู้สาอะไรกันเลยเหรอฮะ หรือยังไง
ผมคิดว่าหลาย สื่อไทยจำนวนไม่น้อยเขาอาจจะไม่ได้รับข่าวสารจากต่างประเทศ อย่างเพียงพอนะครับหมายถึงข่าวสาร
อ๋อ
ที่เขียนโดยสื่อต่างประเทศเกี่ยวกับเมืองไทยนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาหนึ่งอาจจะเป็นเพราะทักษะทางภาษาหรือความไม่สนใจนะครับ
อือฮึ ครับ
อ่าแล้วก็ความเชื่อที่ว่าสังคมไทยมีลักษณะพิเศษฝรั่งไม่เข้าใจไทยต่างชาติไม่เข้าใจไทย
อือฮึ
ทั้งที่ความจริงเนี่ยถ้าเราไปดูสิ่งที่สื่อต่างชาติเขียนกับเกี่ยวกับเมืองไทย
อืม
ในช่วงปีครึ่งที่ผ่านมาหรืออะไรก็ตามแต่มันมีข้อมูลมีมุมมองที่น่าสนใจมันอาจจะไม่ได้ถูกหมดแต่ว่าเราจะต้องเปิดกว้างและพยายามดูว่าเขามองเราว่าอย่างไรด้วยนะครับ
อือฮึ อืม
ผมก็อยากจะเห็นสมาคมผู้สื่อข่าวที่ มีความคิดในเชิงวิเคราะห์มากกว่านี้
ครับ
ดูตัวเองแล้วก็ดูสังคมผมก็ต้องก้าวไปข้างหน้าพื้นที่ของเสรีภาพในการถกเถียงอย่างสันติและไม่เกลียดชังเนี่ยยังเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดเป็นจริงที่ไม่ได้ในสังคมและสื่อเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการสร้างสันตินะครับเช่นการ
อืม อือฮึ
ฟูมฟักวัฒนธรรมที่ คนไทยด้วยกันยังมีขันติต่อความเห็นต่างทางการเมือง
อืมอืม
แต่เท่าที่เห็นมาเนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย
อืมครับ ครับ ถือว่ายุคนี้เป็นยุคที่วิกฤตที่สุดและตกต่ำที่สุดของคนทำสื่อในประเทศไทยไหมครับ
น้อยก็ตามแต่
อืมจริงๆมันก็เทียบยากนะครับเพราะอายุหนังสือพิมพ์ไทยนี่ก็
นี่หมายความว่าถึงแม้
ตั้งหลายทศวรรษถูกไหมครับ
รัฐบาล ไทย
แต่ว่า
อือฮึ
รัฐบาลกัมพูชา
อาจจะเรียกได้ว่า
มาก
ถึงแม้ในมุมมองคนอย่างคุณจอมอาจจะมองว่าตกต่ำแต่ในขณะเดียวกันตอนนี้
ก็จะต้อง ให้ความสำคัญและรับฟัง น้อย
สื่อเนี่ยไม่สามารถสื่อกระแสหลักเนี่ยไม่สามารถผูกขาดเพราะการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารได้แล้วเพราะว่า
เดียวกัน คนที่เป็นเสียงส่วนน้อย ก็ต้องยอมรับ เสียงส่วนน้อย
ประชาชนจำนวนไม่น้อยเนี่ย
เข้าใจ
อืม
และจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ครับ
กำลังเข้าสู่ข้อมูลแลกเปลี่ยน
มันไม่จบ
ซึ่งกันและกันผ่านโซเชียลมีเดียนะครับและไม่ว่า
นะฮะเขาเปรียบเทียบเหมือนกับการ
อือฮึ
จะเป็น Twitter หรือ Facebook หรือไลน์
ว่าคนขายนัก
ก็ตามแต่
อืมครับครับ
แล้วคนที่จะมา
ทีนี้พอลาออกอย่างนี้แล้วเนี่ยอนาคตวางไว้อย่างไรครับ
เหลือห้าร้อย
คือตอนนี้ก็ยังก็อย่างที่ว่านะครับยังต้องทำงานจนถึงสิ้นเดือนนะครับ
คุณอาจจะบอกว่า
อ่าฮะครับ
ที่เดอะเนชั่น
อาจจะบอกว่าการต่อราคา
ก็มีบางที่เริ่มติดต่อมาบ้างแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ไปคุยในรายละเอียดครับ
เฉลี่ยเหลือห้าร้อย ต่อ
ครับ
ก็เริ่มเริ่มมี
เกินไป
มีความองค์กร
แต่ก็ยังคงแต่ก็ยังคงยืนหยัดที่จะทำข่าวอยู่ในประเทศไทยนะครับไม่ได้
เดียวกัน ถ้า ไม่ยอม
คิดจะอยู่ต่างไม่คิดจะไปอยู่ต่างประเทศ
ผมเชื่อครับผมต้องการทาง
ผมว่าก็อาจจะ
ไม่หนีครับเพราะผมหนีผมไปนานแล้วครับผมอยู่ตรงนี้แล้วผมก็บอกทางคสชครับว่าผม
สภาพตอนนี้ก็คือ ผ่านได้แข่ง ไทย
ผมแสดงความเห็นใช้ชื่อนามสกุลจริงแล้วผมก็ไม่ไปไหน
แล้วก็ ใช้สัก
อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าเราจะต้อง ยืนหยัดตรงนี้แล้วก็แสดงความเห็นต่างนะครับผลักดันให้สังคมเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันก็ เป็นรูปธรรมกว่าของ
มี
พูดเรื่อง
ความเคารพในความเห็นหลากหลาย
อือฮึ
จริงแล้วก็อยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะมีความเห็นต่างก็ยังโฟกัส
ก็คือคิดว่า
การทำงานสถานการณ์
จะทำได้คือให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะเรื่องเลือกตั้ง
บ้านเมืองไทย ให้กับทั้งคนไทยและต่างชาติ
แต่ว่านี่เป็นเรื่องรายละเอียด
ในประเทศไทยและต่าง
อืม
ส่วนตัวเลยซึ่งกกต
ประเทศ รับทราบต่อไปครับ
ครับครับที่สำนักข่าวที่ติดต่อมานี่เป็นสำนักข่าวในในเมืองไทยใช่ไหมครับหรือในต่างประเทศครับ
ส่วนตัว ทาง ทำได้ ก็น่าจะทำได้ก็คือ
ผม เป็นของไทยหนึ่งที่และของต่างประเทศหนึ่งที่แต่ขอยังไม่บอก
ตัวผมไม่เห็นด้วยกับ ข้อเสนอของรัฐบาล
อ๋อครับ
ครับคงยังไม่หนีไปไหนครับแล้วหวังว่าคสชจะ
อืม
ประชาชนสังคมที่ทั้งสองฝ่ายอ้างว่า
เข้าใจ และให้พื้นที่เพียงพอสำหรับคนที่เห็นต่าง
นี่คือความชอบธรรม
ในสังคมไทยที่จะมีที่ยืน
และก็ฉันทาม
ผมก็ได้บอกคสชไปบอกเจ้าหน้าที่ทหารที่คุมตัวที่มาพูดคุยสอบถาม
ปฏิรูปอย่างไรเนี่ยนะ ไม่มีปัญหาตราบใดที่
สอบปากคำผม ไปเมื่อต้นอาทิตย์ที่ผ่านมาตั้งแต่วันอาทิตย์ว่า อย่าไปผลักคนที่เห็นต่างตกเหว
มีฉันทามติ ฉันทามติ
อืม
นะครับ
ร่วมกัน
มีอำนาจก็อย่าใช้อำนาจมากเกินไปครับ
ชอบธรรมด้วยและมีความชอบธรรม
อืมอืมครับครับ
จะเห็นต่างหรือเห็นต่อต้านหรืออะไรผมไม่เคยมีปัญหากับมุมมองเหล่านั้นนะครับ
เอา ประชาชนตัดสินว่าจะเอาแบบ จะมีทางเลือกที่สามด้วย
อืม
แต่ขอให้เรา
พอผมพูดทาง
อย่าปลูกเอาความเห็นต่างทางการเมือง
หลายคนอาจจะ สังคมไทยแบ่งเป็นแค่สองฝ่าย
ไปยึด ไปโยงกับความเกลียดชังนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลหรือคนที่เห็นต่างครับ
จริงๆไม่ใช่นะ
ครับ
หมายความว่า คนที่ อยากเห็นสังคมมีเสรีภาพมีประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องพร้อมที่จะยืนหยัดปกป้องคนที่เห็นต่างทางการเมืองครับไม่ใช่ไปทำลายคนที่เห็นต่างทางการเมืองครับ
อืม กรณีของคุณประวิตรเนี่ยจะทำให้สมาคมนักข่าวมีความตื่นตัวหรือว่าคนในวิชาชีพสื่อจะตื่นขึ้นมาแล้วก็หาทางที่จะแก้ปัญหานี้ได้ไหมครับในเรื่องของการ ทำหน้าที่สื่ออย่างตรงไปตรงมาในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์
เอ่อผมก็คงไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะครับ แต่ผมก็ทราบว่ามีความตื่นตัวมากในโซเชียลมีเดียหรือในแวดวงนักข่าวจำนวนหนึ่ง ผมหวังอย่างน้อยสุดว่าในกรณีผมเนี่ยจะเป็นบทเรียนบทเรียนหนึ่งของ พัฒนาการของสื่อไทยครับถ้าอย่างนั้นเกิด
อือฮึ
สิ่งนั้นได้มีคนรุ่นน้องรุ่นหลังที่ได้รับแรงบันดาลใจ จากผมผมก็ยินดีและรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าแล้วกับสิ่งที่ผมทำไปและราคาที่ผมต้องจ่ายครับ
อืมครับครับก็ยังไงก็
แค่เลือกตั้งไม่
ให้กำลังใจนะฮะแล้วก็ชื่นชมในความกล้าหาญความเด็ดเดี่ยวแล้วก็ความมั่นคงในจุดยืนและหลักการของความเป็น
แต่เรื่องตลกเรื่องการปฏิรูป ผมก็ไปต่อต้านการ เลือกตั้งในวันที่
สื่อมวลชนในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์และก็เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นนะครับ
สมัย ปัญญาชน
ขอบคุณมากครับคุณประวิตรครับ
ครับครับเช่นกันครับขอบคุณครับสวัสดีครับคุณจอมครับ
ครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ
คุณประวิตร โรจนพฤกษ์นะครับอดีตผู้สื่อข่าวอาวุโสของหนังสือพิมพ์ในเครือเนชั่นแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ออกมาแล้วและนี่คืออีกตัวอย่างหนึ่งของสื่อมวลชนนะครับไทยที่ทำหน้าที่อย่างเที่ยงตรงและก็วิพากษ์วิจารณ์อย่างตรงไปตรงมาโดยหลักของวิชาชีพนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ในสังคมไทยในรัฐบาลที่ยังคงมี ความเป็นเผด็จการหรือว่าเป็นรัฐบาลที่ยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องของ สิทธิเสรีภาพและความเป็นประชาธิปไตยนะครับและนี่คือทั้งหมดของเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในคืนนี้นะครับขอบพระคุณที่ติดตามรับชมกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ